สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ก็หนีไม่พ้นนะคะ โหระพากะเพราแมงลัก ป้ากิ๊กจะเพาะให้ดูแล้วก็แยกปลูกให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหน มี เอฟ ซี นะคะบ่นมาบ่อยมากเลยเพาะใบแมงลักมั่ง เพาะโหระพามั่ง กระเพรามั่งเมล็ดมันเนี่ยมันไม่งอก ที่จริงมันก็ไม่ได้ยากนะคะ มันง่ายนิดเดียว มาดูกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะ เตรียมดินค่ะ ผักไทยๆพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ดินร่วนซุยที่มีอยู่แล้ว อาจจะไม่ยังไม่ต้องปรุงก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะเพาะเป็นต้นกล้าไม่นานแล้วก็จะย้ายลงถาดหลุม เอาเป็นว่าวันนี้นะคะป้ากิ๊กจะแนะวิธีเพาะเนี่ยสองอย่างในถุงกับในกระถางกันแล้วกัน ดินอันนี้ก็คือดินทั่วๆไป ถ้าใครปรุงไว้ก็ยิ่งดี ถ้าไม่ปรุงก็ร่วนซุยธรรมดานะคะนะคะ เอาตากแดดไว้แล้วก็นำกลับมาใช้ได้ อันดับแรกก็คือให้ละเอียดหน่อยนะคะ อย่าให้มีก้อนหินก้อนดินอะไรใหญ่ๆ อย่างเงี้ย เมล็ดเขาก็จะงอกยาก พอเราเตรียมเสร็จใช่ไหมคะ อ้าว แนะสองอย่างเลยนะ ใครอยากจะปลูกในถุงเลยอย่างนี้ อันนี้หยิบเมล็ดใส่ถุงนะคะ เนี่ยสามถุงป้ากิ๊กหยิบวางหยิบวางหยิบวางทำเป็นหลุมแอ่งๆไว้นิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็หยิบเมล็ดวางวางโดยไม่ต้องกลบค่ะ รดน้ำแล้วก็จะดินก็จะปิดของเขาเอง ถ้าเราไปกลบลึกๆอาจจะโผล่ขึ้นมาลำบากเวลาเขาจะงอกนะคะ เอานี้หยิบใส่หยิบใส่ แล้วก็กระบะนี้ก็คืออันนี้นะคะ อย่างนี้ป้ากิ๊กก็ไม่ได้ปลูกยากนะ เอาเมล็ดโรยลงไปแค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ รดน้ำยังไงปิดฝายังไง อันนี้เป็นใบกระเพราเพราะว่าป้ากิ๊กปลูกไปสองอย่างแล้ว อันนี้เป็นแมงลักนะคะ แล้วส่วน อันนี้จะเป็นโหระพาค่ะ โหระพา เนี่ยโหระพา อันนี้เป็นแมงลัก อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นแมงลัก เพราะฉะนั้นที่ยังไม่ได้ปลูกก็คือโหระพา ปลูกเหมือนกัน โรยเมล็ดเหมือนกัน โอ้ แค่นี้เยอะแยะแล้วนะคะ ป้ากิ๊กไปซื้อมาเนี่ย เพิ่งจะเปิดซองกระเพราก้านแดงค่ะ จะให้กลิ่นที่หอมดี แล้วก็โรยลงไปนะคะ เนี่ย โรยไปให้ทั่ว ไม่ต้องกลบค่ะ เมล็ดเขาเล็กเขาก็จะจมลงไปเอง แล้วก็รดน้ำ แต่ถ้ามีฟอกกี้ก็ฟอกกี้นะคะ ฟอกกี้ใหญ่ๆ ป้ากิ๊กก็ไม่ได้หยิบมามันใหญ่แล้วมันพ่นยาก ก็จะเอามือปิดรูแล้วก็หยอดอย่างเงี้ย ถ้าบีบก็จะพุ่งพุ่งพุ่งไปแรงนะคะ เราก็ใช้มือของเรานี่แหละช่วยเขาปิดรูไว้ ก็ให้น้ำหยดไปทั่วๆ ทำอย่างนี้ค่ะ ก็ช่วยได้เยอะไม่ให้เมล็ดกระเด็น เอาให้ชื้นๆลงไปสักประมาณ สองสาม นิ้วก็แล้วกันความชื้นเนาะ ไม่ต้องถึงก้นกระถางหรอก แค่นี้พอค่ะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ ตัวช่วยให้เมล็ดงอกดีค่ะ ตรงนี้อย่าเปิดทิ้งไว้ ปิด เอาไปตั้งไว้ที่ร่มรำไร ใต้สแลนหรือว่าข้างบ้านที่มีแสงแดดรำไรนิดๆ แล้วก็หาแผ่นไม้ปิดด้วยนะคะ หาไม้หนักๆ อะไรวางพาดทับไปอย่าให้ปลิวหนี เช้ามาก็มาเปิด รดน้ำ ปิดเหมือนเดิม เย็นก็มาเปิด รดน้ำปิด สองคืนค่ะ เท่าที่ปลูกมาเนี่ยสองคืนโผล่ พอสองคืนนะคะ โผล่พ้นมาอย่างเงี้ย เอาออกเลยค่ะ ไอ้ที่ปิดนี่ไม่ต้องปิดแล้วนะ ถ้าปิดแล้วก็จะพรวดขึ้นมาคอยาวมากเลย เปิดเลย เปิดได้รับแสง แสงรำไร แต่ยังไม่ออกแดดนะคะ อยู่ใต้ชายคาตรงไหนก็ได้ ได้รับแสงสว่างเพียงพอก็พอละ ปล่อยจนเขาโตมาอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ที่จริงเต็มกระถางนี่แหละ ป้ากิ๊กก็แซะออกไปปลูก แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราแยกมาใส่ตรงนี้จะทำให้ต้นกล้าของเราเนี่ยโตสม่ำเสมอ พอใส่อย่างนี้เราไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ไม่ซีเรียส แล้วดินที่ใช้ปลูกนี่ก็เป็นดินที่เราปลูกทั่วๆไปนี่แหละ ปลูกผักต่างๆที่เราปรุงไว้นะคะ เราก็เอามาใส่ แล้วก็ปล่อยเขาอย่างเงี้ย ให้ปุ๋ยบ้างก็ได้นะคะ ถ้ามีน้ำหมักชีวภาพก็อ่อนๆ ถ้าไม่มีก็ อี เอ็ม อ่อนๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะรดให้เขา อินทรีย์วัตถุมีอยู่ในนี้แล้ว ปุ๋ยมีอยู่ในนี้แล้ว เขาก็เพิ่ม เพิ่มเหมือนกับเพิ่มธาตุอาหารไปนิดหน่อย เลี้ยงไปแล้วก็จะโตอย่างนี้ค่ะ ปล่อยทิ้งไว้เลย ไม่ต้องไปเฝ้า ไม่ต้องไปนับวันนับคืนนะคะ หนูเพาะสิบวันแล้ว ยี่สิบวันแล้ว <laughs> ไม่ต้องนับหรอกค่ะ ปล่อยไว้เลยเนี่ย อย่างเงี้ย สูงยาวเงี้ย ก็เอาไปปลูกได้ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะให้ดูที่ปลูกไปบ้างแล้ว แล้วก็จะพาไปดูที่เอาไปลงล้อยางไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ตักในนี้แหละมาปลูก กระถางหนึ่งก็ใส่ไปสักสามต้น สี่ต้นอย่างเงี้ย ก็โอเคนะคะ พอสูงขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็เด็ดยอดเลย เนี่ย เพื่อที่จะได้แขนงของเขา พอเขายืดขึ้นมา เขาก็จะมีกิ่งแขนงออกนะคะ ถ้าอันไหนเล็กก็ปล่อยไว้ก่อนให้ยาวขึ้นมาก่อน เนี่ย ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เด็ดได้แล้ว ถ้าปลูกก็เด็ดได้แล้วนะยาว ไม่มีเวลาปลูกก็เด็ดได้ค่ะ ที่ป้ากิ๊กปล่อยไว้ก็คือยังไม่มีเวลาจะย้ายออก มองอันไหนก็มีแต่งานค่ะ เด็ดออกอย่างนี้ยาวละ กันเป็นดอก นี่เราก็ตักไปปลูกได้เลยนะคะ แบบเนี้ย นี่ค่ะ ราก ยาวเฟื้อย เอาไปปลูกได้แล้วค่ะ ใส่ถุงดำใหญ่ๆก็ได้ ใส่กระถางใหญ่ๆก็ได้ กระถางละ สามสี่ ต้น กี่กระถางในแค่นี้ก็มีใบแมงลักกินถมเถแล้ว หรือไม่ก็ถ้าเป็นโหระพากะเพราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นี้แหละ เขาก็จะต้นใหญ่ เด็ดยอดแล้วก็จะแตกแขนงออกมา ก็ต้นหนึ่งก็เป็นพุ่มแล้วนะคะ ง่ายมาก เดี๋ยวป้ากิ๊กจะพาไปดูที่เอาลงล้อยางไว้นะคะ เอาพูดตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ ปลูกอย่างนี้แล้วเป็นกระจุกไม่โตค่ะ ถ้าเอาไว้อย่างนี้ไม่โต ก็มี เอฟ ซี ถามป้ากิ๊กมาบ่อยๆว่าเพาะเมล็ดแมงลักหรือว่าโหระพากะเพราเนี่ยมันไม่โตป้ากิ๊กมันต้นเล็กๆอยู่อย่างเงี้ย มันไม่โตป้ากิ๊กเข้าใจค่ะ เขาไม่โตจริงๆค่ะ ให้แยกออกมาเลยนะคะ แยกออกมาเลย เนี่ย เอาไว้สักสองสามต้นก็พอค่ะ ไม่โต แล้ววิธีจะให้เขาโตเดี๋ยวจะบอกนะคะ เอาออกมาสองสามต้น อ่ะ ถ้าไม่เสียดายก็ทิ้งไป ถ้าเสียดายก็เอาลงถุงใหม่อีก ไว้อีกใบ อ่ะ ถ้าเสียดายนะคะ เลี้ยงต่อ เดี๋ยวรดน้ำแล้วก็กลบดินให้สูงขึ้นมา อันนี้ไม่ได้รดน้ำที่จริงดินนี่ต้องรดน้ำก่อนจะปลูกผักนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ปลูกยากอย่างเงี้ยค่ะ ล้มโยกเยกโยกเยก เราจะต้องเอาน้ำลงไปแล้วให้ดินกระชับแล้วจะปลูกง่ายค่ะ เดี๋ยวจะใส่กระถางนี้ให้ดูอีก ไอ้ถุงนี้นะคะ แยกออกมา เนี่ยเยอะอย่างเงี้ยไม่โตค่ะ ออกมาอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปกลบ อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็ อันนี้แยกออกไปแล้วออกแสงแดดเลยนะคะ อันนี้แยกออกไปแล้วออกแสงแดดเลย ส่วนที่แยกออกมาอันนี้ร่มรำไรไว้ก่อน จะเพิ่งเอาออกไปตากแดด อันนี้ก็เอาไว้แยก พอเอาไปใส่แดดนะคะ เติมดินให้เขาด้วย เติมอย่าให้ก้านยาว หาดินเติมเข้าไป ให้เกือบเต็มเลย เอาไว้ไว้สักครึ่งต้น แล้วก็ออกใส่แดดเลยค่ะ ไม่ต้องเอาเข้าร่มนะคะ เขาชอบแดดค่ะ แล้วจะโตเร็วมากค่ะ เสร็จแล้วถ้ามีปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวก็เอาละเอียดละเอียดหน่อย เพราะต้นเขายังเล็กอยู่เนาะ ก็ใส่ไปข้างๆ ปุ๋ยพวกนี้ไม่อันตราย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้วัวเนี่ย ไม่ได้เป็นปุ๋ยเคมี ทีนี้ก็เลี้ยงกลางแดด รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น แล้วก็ปล่อยไว้เลยค่ะ อาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละจะโตเลยนะคะ ก็จะโตขึ้นมาเหมือนพวกนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ที่ปลูกในล้อยาง ที่ป้ากิ๊กบอกว่าเอาไปตากแดดแล้วเขาโตนะคะ เขาได้รับแสงแดดแล้วก็ย้ายมาไว้ตรงนี้ ปลูกในล้อยาง ถ้าขี้เกียจป้ากิ๊กก็จะปล่อยไว้อย่างเงี้ย รากเขาลงข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวเขาก็โตขึ้นมาเต็มล้อยางนี่แหละค่ะ ถ้าขยันก็เอาดินมาเติมให้เสมอกับตรงนี้นะคะ พอเติมให้เสมอแล้วกดดินให้แน่นทั่วๆ แล้วก็ยกถุงออกมา ยกถุงออก แต่เอาดินใส่ให้เต็มก่อนนะคะ เต็มเท่ากับเสมอตรงเนี้ย พอยกถุงออกตรงนี้ก็จะเป็นเบ้า เป็นเบ้าแล้วก็ถอดออกแล้วก็วางลงไปในเบ้าไว้เหมือนเดิม แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ ถ้าอยากถอดออกนะคะ ถ้ารากเขาหาอาหารได้ดี แต่ว่าอันนี้ ถ้าโตอีกหน่อยรากทะลุออกมาเขาก็จะลงของเขาเอง เขาก็จะออกมาตรงนี้นะคะ รากมันก็จะมีรูอยู่ เอาลืมไปค่ะ เอฟ ซี ถามว่าถุงดำต้องเจาะรูไหม เขามีรูมาแล้วนะคะ เนี่ยรูของเขา ถุงนี่จะมีรูมาหมดค่ะ เนี่ยบนล่างเห็นไหมคะ เขาจะมีรูหมด รากก็จะออกตรงเนี้ย ออกตรงเนี้ย ตามรูเนี่ย ทั้งน้ำทั้งรากของเขานะคะ ก็จะออกมาหาอาหารในนี้อีก อันนี้ก็บำรุงสักหน่อย ถ้าไม่เอาออกจากถุง เราก็ใส่ตรงนี้แหละ ทั้งต้นเขาทั้งข้างล่างด้วยนะคะ เนี่ยให้เข้าไปหาอาหารกินข้างล่างด้วย ใส่ข้างบนด้วย ปุ๋ยหมักนี่สบายสบายมันไม่เค็มค่ะ ใช้ง่าย ถ้าขี้เกียจซื้อปุ๋ยคอกก็ปุ๋ยหมักนี่แหละ ถ้าเราไม่มีเวลามาหมักมันใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือนเนาะ โอเค มีน้ำหมักชีวภาพก็รดไปนะคะ มันเด็ดมันดูค่ะ เนี่ยถ้าใบแก่ๆยอดไม่งาม ก็เด็ดยอดให้เขา แล้วก็บำรุงเขา ก็เขาจะแตกออกมาเองค่ะ อันนี้เด็ดไปแล้วเห็นไหมป้ากิ๊กเด็ดแล้วเขาก็จะมีแขนงออกมาอย่างนี้ ซ้ายขวาอย่างนี้ ตามซอกใบ เขาก็จะโตของเขาเอง อันนี้คือการเลี้ยงนะคะ ทั้งโหระพากะเพราแมงลักเหมือนกันนะคะ เลี้ยงเหมือนกันหมดเลยค่ะ ลองไปปลูกดูนะคะ โหระพากะเพราแมงลักง่ายนิดเดียวอย่างที่ป้ากิ๊กบอก ถ้าใครคิดว่ายากทำใหม่ค่ะ แล้วพอมันขึ้น เขาขึ้นดีแล้ว เราก็จะรู้ว่า อ๋อ มันง่ายอย่างนี้นี่เอง ลองปลูกดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ